ดูจาน พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะใหญ่โตมโหฬารมาก ซึ่งตรงนี้เขาเอาไปใช้ประโยชน์ใน พื้นที่ที่เป็น นิทรรศการทั้งหมดนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่เคยจัดงานเอ็กซ์โปมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นความพร้อมเรื่องสถานที่ นะฮะก็ค่อนข้างดีเรื่องการใช้พลังงานก็เช่นเดียวกัน นะต้นไม้นะอากาศร้อนๆก็พยายามปลูกนะฮะเพราะว่า เมืองนี้ทางหน้าร้อนก็50ขึ้นนะครับ ซึ่งเรามาเขาบอกหน้าหนาว กลางวันอากาศ ร้อนมากนะครับ กลางคืนก็ พอได้นะฮะ แล้วตอนเช้าเนี่ยอากาศดีนะครับ เมื่อเช้าเราไปทะเลทรายมานะ ก็อากาศก็ประมาณสัก20กว่าองศาได้นะครับ แล้วก็แตะเวลาแตะทรายเนี่ยโอ้เย็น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  พาไปดูสิ่งที่ นักเรียนสนใจมากก็คือเรื่องของ พลังงานทดแทนนะครับ โดยเฉพาะที่พลังงานลมนะครับ บริษัท หนึ่งเขาเรียกว่าบริษัท Octopus นะฮะซึ่งแปลว่าปลาหมึกนะ ปลาหมึกยักษ์นะฮะเขาทำเรื่องของพลังงานลมนะฮะแล้วก็สีสดใส นะฮะ Octopus Energy นะฮะ ซึ่งจะมีนะฮะหนวดปลาหมึกนะครับแสดง อุปกรณ์ต่างๆนะฮะที่ได้
Me too, stuff help me with this. I just took a name with one of them.
สีสดใสนะฮะแล้วก็เด็ก ชอบ ตัวอย่าง การเติมนะฮะพลังงานจากลมแปลงมาเป็น พลังงานที่สามารถที่ขับเคลื่อนรถยนต์ได้ ซึ่ง ตรงนี้ก็เป็นที่น่าสนใจแล้วก็มีอีกมากมายครับก็มีบริษัทเอกชนต่างๆ มากมายนะฮะมาแสดง เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน นะฮะพลังงานนิวเคลียร์ก็มีนะฮะซึ่งก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะฮะหลายๆประเทศก็พูดกันนะฮะว่า เป็นพลังงานที่ สะอาดนะครับแต่ทำไงให้ คนใช้รู้สึกปลอดภัยนะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ จะต้องสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็มีระบบที่ ประชาชนทั่วไปเชื่อถือได้นะครับ ซึ่งก็ นะสื่อเรื่องถุงพลาสติกเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งเป็นอันตรายต่อ สัตว์ทะเล เป็น ประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญและก็มีการพูดคุยเจรจาอยู่จะเป็นข้อตกลงฉบับใหม่ของโลกเช่นเดียวกันนะฮะก็ช่วยลดพลาสติกนะครับถ้าใช้แล้วก็นำกลับมาหมุนเวียนนะครับตามหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือหลักการ 3R Reduce Reuse Recycle นะครับ